สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็มีตัวเลขมานำเสนอเหมือนเดิมนะครับผมเลขตารางนะ ตัวตารางเข้าทุก เข้าหมดทุกตัวเลยนะ ทั้งหกศูนย์สาม เจ็ดเก้านะแต่จับให้ไม่ถูกนะครับผมขอโทษขออภัยด้วยเด้อ ทั้งเลขวิ่งทั้งจะให้ไม่ถูก ก็มาดูงวดวันที่สิบหก มีนาสองห้าหกเจ็ดเลขตาราง มีแปดมีเจ็ดมีสามมีสี่มีหนึ่งมีหก วิ่งบน บนวิ่งสี่นะจับคู่ให้ แปดสี่หกเจ็ดสามสี่สี่หนึ่งหก หกเจ็ดแปดนะ วิ่ง ล่างวิ่งเจ็ด จับคู่ให้หนึ่งเจ็ดหกเจ็ดสี่เจ็ด เจ็ดแปดนะ ครูที่ถูกสิบสองล้านนะ ก็ซื้อเจ็ดแปดนะงวดนี้ งวดก่อนก็ได้สิบสองล้านเต็มๆ แกก็มี เลี้ยงกุมารทองนะ เขาข่าวลือนะว่ากุมารทองก็ซิบบอกนะเจ็ดแปด งวดนี้ เมื่อวานผมก็ได้ไปถ่ายทำแกมานะ ถ้าทางช่องเอสจับให้ไม่ถูกพี่น้องก็จับเอาเองเด้อชอบตัวไหนก็จับเลขตารางนะครับผม ถือว่าเข้านะ อันนี้ สูตรนี้ข้างข้างแรมนะ ไม่ใช่แรมขึ้นแค่ข้างแรม ถ้าเจ็ดมาน่าจะเจ็ดแปด หรือสี่เจ็ดนี่แหละงวดนี้ ก็ชอบส่วนตัวนะ ครับผม คลิปนี้ก็แค่แนวทางไม่สนับสนุนในเรื่องการพนันใดๆทั้งสิ้นไม่ชี้แนะหรือแนะนำนะครับผม ก็เสียดายนะครับผมงวดก่อนมาทั้งบนทั้งล่างสามตัวก็แตกนะ แต่จับให้ไม่ถูกนะ ครับสุดท้ายนี้ทางช่องก็มีอะไรมอบให้นอกจากคำอวยพรหลับก็ให้ได้เงินหมื่นตื่นก็ให้ได้เงินแสน คิดปรารถนาสิ่งไหนให้สมใจทุกประการนะครับผม ใครดูคลิปนี้งวดนี้ก็ให้ถูกสิบสองล้านด้วยเด้อสาธุสวัสดีครับ